ต่อไปก็คือพัฒนาการทางด้านภาษานะคะ ภาษาเนี่ยเป็นองค์ประกอบของการสื่อสารเนาะซึ่งก็จะเริ่มพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่วัยทารก เป็นปัจจัยทำนายความสามารถของสติปัญญาในอนาคตได้เลยนะคะ ภาษาจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือการรับรู้หรือว่าการเข้าใจภาษา ก็คือสามารถเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นพูดกับเขาได้2ก็คือการสื่อสารภาษาเนาะอันนี้ก็คือความสามารถในการใช้ภาษาให้คนอื่นเข้าใจ ซึ่งก็จะยากกว่าการเข้าใจภาษานะคะ โดยองค์ประกอบย่อยของภาษาเนี่ยจะแบ่งเป็น4หน่วยย่อยเนาะหน่วยที่ง่ายที่สุดเนาะก็จะเรียกว่าหน่วยของระบบเสียง หน่วยเนี่ยจะมีเสียงที่เปลี่ยนความหมายของคำได้เนาะเช่นพยัญชนะพอพานมอม้าปอปาทอทหารฟอฟัน เด็กประมาณสักขวบหนึ่งเขาจะได้ระบบนี้ก่อนเนาะเช่นเขาจะออกเสียงป่าป้าปาปาตาตายายยายอันนี้จะเป็นระบบหน่วยย่อยที่ง่ายที่สุดพอหน่วยที่2จะเรียกว่าชุดของคำซึ่งมันจะมาประกอบกันเป็นไวยากรณ์นะคะเช่นกินข้าวไปเที่ยวหน่วยที่3เรียกว่าความหมายของคำศัพท์เด็กจะรู้ความหมายของคำศัพท์เช่นสุนัขแปลว่าหมาอะไรอย่างเงี้ยและหน่วยสุดท้ายก็คือการนำภาษาไปใช้สื่อสารให้เหมาะสมกับกาลเทศะอันนี้ก็จะเป็นหน่วยของการพัฒนาของหน่วยเสียงที่ยากที่สุดนะคะ ซึ่งในวัยก่อนวัยเรียนหรือวัย preschool เนี่ยการพัฒนาทางด้านภาษาเนี่ยก็จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ซับซ้อนขึ้นเนาะในเรื่องของความเข้าใจภาษาเนี่ยถ้า3ขวบขึ้นไปนะหรือเริ่มเข้าสู่อนุบาล1เนี่ยเด็กจะเริ่มรู้จักสีและช่วงนี้ผู้ปกครองหรือคุณครูเนี่ยสามารถที่จะสอนสอดแทรกการบอกสีได้เลยสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองเนาะเด็กจะเข้าใจประโยคคำถามได้แล้วว่ามันคืออะไรที่นี่ที่ไหน เริ่มรู้คำกริยาเริ่มรู้จำนวนก็สามารถสอนการนับเลขง่ายๆได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เขาสามารถเปรียบเทียบขนาดได้เช่นขนาดใหญ่อันนี้ขนาดเล็กนะคะเริ่มมีคำถามและอันนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนี่ที่ไหนอย่างเงี้ยนะคะส่วนเรื่องการใช้ภาษาเนาะ3ปีเด็กจะพูดให้ผู้อื่นที่ไม่คุ้นเคยเข้าใจได้ประมาณ 75% แต่เขาอาจจะยังมีคำพูดซ้ำๆได้บ่อยนะคะเช่นเขาจะถามว่าทำไมอ่ะทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนูจะเอาหนูจะเอาอย่างเงี้ยแต่ไอ้คำพูดซ้ำๆพวกนี้ก็จะหายไปสักช่วงประมาณ 4-5 ปีนะคะเด็กเริ่มเล่าเรื่องราวจากสั้นๆเป็นยาวขึ้นได้ในช่วง3ปีแรกพอ4ปีเขาจะเริ่มเล่าเรื่องให้ผู้อื่นที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยเข้าใจได้ 100% แล้วเขาก็สามารถคุยได้หลายเรื่องเลยนะคะ พอเข้าถึงวัย school age หรือว่าวัยเรียนประมาณสัก 4 ขวบขึ้นไปจนถึงประมาณ 6 ขวบนะคะ เด็กจะพูดได้แล้วก็เข้าใจซับซ้อนมากขึ้นเนาะพูดชัดเป็นส่วนใหญ่ที่ 4 ปีเนี่ยบางทีตัวอักษรฟอฟัน รอเรือ สอเสือ ชอช้าง อาจจะยังไม่ชัดไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการพัฒนาการของระบบทางด้านภาษา แล้วก็จะชัดที่ 6 ปี อย่าไปล้อเนาะเพราะว่าเด็กก็จะขาดความมั่นใจนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่ควรจะต้องนำเด็กมาพบแพทย์ในเรื่องของความผิดปกติของพัฒนาการทางด้านภาษา ก็คือท่านผู้ปกครองหรือผู้ที่เลี้ยงดูเนี่ยกังวลว่าเด็กมีพัฒนาการทางภาษาล่าช้า หรือสงสัยว่าลูกหรือบุตรหลานของเราเนี่ยจะมีเข้าข่ายเป็นออทิสติกนะคะ 2 คือเด็กจะมีปัจจัยเสี่ยงต่อพัฒนาการภาษาล่าช้า ก็คือเขาอาจจะเกิดก่อนกำหนด มีภาวะแทรกซ้อนหลังคลอด หรือว่ามีความผิดปกติของรูปร่างร่างกาย เช่นมีปากแหว่งเพดานโหว่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการออกเสียงนะคะ หรือเด็ก 2-4 เดือนแล้วไม่ตอบสนองต่อเสียงเลย เด็ก 12 เดือนหรือขวบหนึ่งแล้วเรียกชื่อแล้วไม่หันตามเสียงเลย อันเนี้ยต้องระวังว่าที่ไม่หันหรือไม่ตอบสนองต่อเสียง เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ยินหรือว่าเขาไม่เข้าใจนะคะ ประมาณ 18-24 เดือนก็คือขวบครึ่งถึง 2 ขวบ เด็กยังไม่พูดคำเดี่ยวๆที่มีความหมายเลย คำเดี่ยวๆนี่ไม่รวมการเรียกชื่อคนเนาะ เช่นคำว่าปา ตา ยา อย่างเงี้ยคือคำเดี่ยวๆเนาะ ถ้าเราเด็กยังไม่พูดเลยนะ อันนี้จะต้องรีบพามาตรวจนะคะ หรือเด็กเคยพูดได้ แต่ว่าภาษาพูดไม่ได้พัฒนาต่อเนื่อง บางคำเคยพูดได้แล้วไม่พูดอีกเลย เราเรียกว่าภาวะ regression อันนี้จะต้องนำมาพบแพทย์นะคะ สุดท้ายก็คือว่าบางทีเด็กยังมีการพูดติดอ่างอยู่ที่อายุประมาณสัก 4-5 ปี หรือหลีกเลี่ยงไม่ยอมพูดกับคนอื่นเนาะ อันนี้ก็จะต้องมาพบแพทย์เหมือนกัน เวลาที่มาพบแพทย์เนี่ยหมอเขาก็จะประเมินว่าที่เด็กไม่พูดเกิดจากอะไร คือ 1 ไม่พูดเพราะว่าไม่ได้ยินหรือเปล่า ก็จะต้องส่งตรวจการได้ยินทุกคนก่อน ถ้าการได้ยินปกติที่ไม่พูด เพราะว่าพัฒนาการเขาล่าช้าหรือเปล่า อันนี้ก็จะต้องไปเทสในเรื่องของพัฒนาการทุกด้านตามช่วงวัย หรือที่ไม่พูดเป็นเพราะว่าเขามีโรคทางพฤติกรรมหรือกลุ่มออทิสติกนะคะ อันเนี้ยเราก็จะไปฝึกกระตุ้นนะคะ ตามโรคที่เขาเป็นได้นะ